สวัสดีครับอยู่กับช่อง nin solazing ครับผม ก็วันนี้พามาดูเจ้าคันนี้อีกทีครับผม2 เดือนผ่านไป ไม่มีอะไร อัปเดตเลยครับยังเหมือนเดิมครับ แต่อย่าอัปเดตให้ดูครับผม เครื่องก็โครงก็เยิ้มๆเหมือนเดิมครับ นะครับ เครื่องก็เหมือนเดิมครับ นี่ เหมือนเดิมหมดเลยก็จะมี โอ้ข้างหน้านี่ แต่ก่อนจะอยู่ตรงกลางนะครับตัวเนี้ย แต่ก่อนจะอยู่ตรงกลางย้ายมาด้านข้าง ย้ายมาด้านข้างเพราะว่าจะโชว์ตัว แท็กตัว E เนี่ยตัว T เนี่ยครับ โชว์แท็กโชว์แท็ก โชว์เพจหน่อย เพจสร้างเพจสร้าง อ่ะสติ๊กเกอร์มาแปะแล้วนะครับ เดี๋ยวถังไม่ได้ขัดนะครับ ไปทาน้ำยาไอ้ เขาเรียกอะไร กัดเลด เพื่อให้มันใหม่ครับ ใหม่แป๊บเดียวครับ สู้ไข่ปลาวาฬไม่ได้เดี๋ยวเอาไข่ปลาวาฬมาขัดดีกว่า อ่ะฝากไปด้วยครับ สติ๊กเกอร์นะ ใครอยากสนใจท่อนะครับท่อไอเสียนะครับ หรือชุดอย่างนี้นะครับ จัดให้ได้ครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยสองระบบ สองระบบนะครับ ระบบจะเป็นอย่างนี้ จะต่อมาฝั่งนี้ครับ อันนี้ ช้าเร็วในมือเดียวนะครับ นี่มาทุ่งนาครับบรรยากาศ ทางก็โอ้โห เป็นหลุมเป็นบ่อครับหน้าฝนครับ ทางลูกรังนะครับ เป็นเรื่องปกติครับผม นี่เยิ้มๆเลย ดู อันนี้ขนกล้ามาครับกล้าข้าวนู่นครับเอาลงเสร็จแล้ว โน่นเห็นไหมครับ ลงเสร็จแล้ว ขี่มาเกือบร่วงครับหลุมเยอะครับ หลุมเยอะมาก ผมได้ถ่ายตอนขี่ให้ดูนะครับแต่ว่าได้แค่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองไม่ได้ครับ หลุมเยอะจัด นะครับ นะส่งครับ ประมาณนี้ ส่วนเทเลอร์ก็ไม่เสร็จสักทีครับ วันนี้วางแผนไว้ปีนี้นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องรอติดตามชมครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบรกหลังด้วยนะครับเพราะว่า ลูกปืนล้อหลังผมมันหลวมแล้ว เบ้าไอ้ตรงดุมอะครับมันหลวมแล้วก็มันแตกด้วย วิ่งไปสายๆเลย มันไม่นิ่มนะครับ ถ้าตกหลุมนิดหน่อยมันแบบมันดิ้นนะครับมันดิ้นเลยดึดๆเสียวเลย ว่าหาเบรกหลังมาใส่ดีกว่า ผมว่าชัวร์กว่าตอนเข้าโค้งเข้าอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเนี่ย เดิมๆเดิมๆยังไม่เปลี่ยนแปลงจากคลิปก่อนครับ เดิมๆเลยเหมือนเดิมเลย แค่ไม่ได้ขี่แค่นั้นเองครับ ก็คือผมขึ้นไปทำงานนะครับ อันนี้เพิ่งกลับมาเข้าพรรษา แล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วครับแล้วก็จอดไม่มีใครขับนะครับ ทำให้จอด กลับมาก็ขี่แค่นั้นเอง ทำแล้วจอดกลับมาก็ขี่ รถไม่ได้เป็นไรเลยครับเครื่องก็ฟิตมาใหม่นะครับ เดิมๆเดิมๆครับ เน้นเฟอร์นิเจอร์ นิดๆหน่อยๆ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ พวกท่อพวกติดเทอร์โบอย่างนี้ ถังนี่ผมก็สร้างเองนะครับ ถังสร้างเองเลย เนี่ยถังสร้างเองครับทรงจะมาประมาณนี้ครับทรงผม จะไม่ถึงตัวมูเล่นะครับ มันจะตัดไว้เท่าวินครับ ประมาณเท่าวินหลังไอ้วินพัดลมครับ ทรงนี้สวยกว่า เดี๋ยวต่อไปผมจะติดโบฝั่งนี้ครับ จากที่ว่าโบขึ้นฝั่งนี้ผมจะเอาขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนั้นปล่อยโล่งไปเลยครับแต่ขึ้นฝั่งเดียว แล้วก็เดินท่อไอดีเข้า ลองให้มันขึ้นฝั่งนี้ดูครับ ให้มันอยู่ว่าเสาโพกสายพานอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับให้มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะ เดิมๆเลยเหมือนเดิมๆเลยครับฝั่งเนี้ย ก็คือ มาฝั่งนี้เหมือนเดิมๆเลยครับต้องมองอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เอาเทอร์โบตรงเนี้ยเอาใส่ตรงนี้แทน เพราะว่าตัวเนี้ยมัน ถ้ารอบสูงๆอะวิ่งได้ครับแต่รอบต่ำๆอะ บูทมันไม่ขึ้น เพราะว่าท่อเสียมันอยู่ไกลเกินเดี๋ยวเอาขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็กองยิงมาหน้าอย่างนี้เลยบนมาเล่อย่างนี้เลย ถ้ารอบสูงๆอ่ะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ บูทติดนี่ดึงเป็นดึงครับ รอบนี้สูงมาก ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม มาเจอกันคลิปหน้าครับผมก็จะอีกนานหน่อย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ